ถึงเวลาที่ฉันต้องแสดงฝีมือ
แค่เด็ก
แสดงให้ฉันเห็นทักษะของคุณมากกว่าของฉัน
โอ้ ทักษะของคุณค่อนข้างดี โปรดชิมกระสุนของฉัน
มันเป็นเรื่องปกติ ลองความรู้สึกเมื่อคุณสูญเสียอาวุธของคุณ
ทำได้ดีมากเด็กคนนี้ เด็กจะมีทักษะที่น่าทึ่งได้อย่างไรหนึ่ง
คุณกำลังทำอะไรอยู่
คุณทำได้ดีมาก พยายามพัฒนาทักษะพิเศษของคุณเองต่อไป
ฉันจะไปที่สนามรบต่อไปเพื่อพัฒนาทักษะของฉัน
ดีมาก ไปที่สนามรบกันเถอะ
ฉันมีอาวุธสองอันอยู่ในมือ ใครจะไปสู้กับมันได้
โอ้ พระเจ้า นี่คือรถถังที่ทันสมัยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา ฉันได้พบกับคู่ต่อสู้ที่มีพลังมหาศาล
รถถังใหม่นี้กล้าหาญมาก ผู้ชายคนนี้อ่อนแอเกินไป
ฉันต้องทำให้เขาสูญเสียอาวุธของเขา ไม่มีทาง
ตลกมาก คุณเป็นคนทำอาวุธหาย
ฉันจะทำมัน ลองดูที่นี่
ฉันไม่เชื่อ ทำไมคุณถึงทำได้ เตรียมพบกับพลังแห่งใบเลื่อย
เขากำลังมาที่นี่ ฉันจะเรียกใช้ทักษะพิเศษเพื่อตอบโต้เขา
มันคืออะไร มีทักษะพิเศษ ตลกมาก คุณเป็นคนทำอาวุธหาย
คุณจะไม่สามารถหลบหนีได้ ลาก่อน
คุณทำได้ดีมาก ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลเวลอัพ
ช่างวิเศษเหลือเกิน ฉันได้รับการเลื่อนตำแหน่ง
ตอนนี้ตามฉันมา